สวัสดีจ้าพี่น้อง มาส่งหนังสือพิมพ์จ้ะ วันนี้ร้อนร้อนขนาดมีเมฆนะนี่ยัง ยังไม่ลดความร้อนลงเลย เมื่อวานนี้ยังร้อนกว่าวันนี้อีก ไม่เช้าเมื่อคืนนี่ก็ไม่เช้าฝนตกแต่ว่าก็ยังร้อนเอาอยู่เหมือนก็จะตกอีกเนาะ ฟ้ามีเมฆอยู่จ้ะ เนาะ ถ่ายรูปดอกไม้ให้ดูตามทาง สวยเนาะ กำลังหลายจ้ะดอก ดอกกุหลาบจ้ะ วันนี้ส่งหนังสือพิมพ์ เอ่อ อาทิตย์ สุดท้ายเนาะ แล้วก็ ไปเที่ยวแล้วก็เพื่อน โอลี่ส่งแทนอีกหกอาทิตย์จ้ะ เนาะ หกอาทิตย์ เดี๋ยวถ่ายดอกไม้ตามทางให้ดูจ้ะ ดอกไม้ดอกกุหลาบกำลังงามจากกุหลาบดกดก วันนี้โรงเรียนเขา เขาปิดเขาปิดเทอมแล้วจ้ะ โรงเรียนปิดเทอมแล้วเนาะ วันสุดท้ายแล้ว บางคนเขาก็ไปเที่ยววันนี้เลยจ้ะบางคนก็ไปพรุ่งนี้เนาะ บางคนก็ไปวัน เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนาะบางคนก็เที่ยวแค่อาทิตย์เดียวอะเนาะ เขาเออ มีลูก <laughs> มีลูกหลายคนเที่ยวมากก็ได้จ้ะเนาะบางคนก็ไม่มีตังค์ เที่ยวแค่อาทิตย์เดียวเนาะ เที่ยวอาทิตย์เดียวแล้วก็ แล้วก็เออ กลับมาอยู่บ้านเนาะ เที่ยวแถวบ้านบางคนพ่อแม่ทำงานเนาะ เด็กหน่อยบางคนพ่อแม่ทำงานก็ลูกก็ได้เที่ยวอาทิตย์เดียว ร้อนแล้วจ้ะไม่มีลมเลย อยู่นอกเมืองยังงี้ส่ง ได้เงินหลายกว่าในเมืองจ้ะเพราะว่าเราต้องเดินไกลเนาะเห็นไหมบ้านแต่ละหลัง คอยดูหลังนี่นะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไป แทนที่จะทำไป กับถนนเนาะ คนจะได้ ใส่ไม่ต้องเดินมากไปรษณีย์เขาส่ง เวิ้งกว้างกว่าฉันอีก ฉันยังว่าสองแม่ลูกช่วยกันเนาะ แค่ครึ่งชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จ ถ้าอุลิทำคนเดียวก็ ชั่วโมงหนึ่งจ้ะ ไอ้ที่ใส่หนังสือพิมพ์เขาก็เปียกเวลาฝนตก จักทำไมไม่ส่ง พอเราใส่เปียกให้ก็ว่าเรา เหนื่อยเลยจ้ะไม่มีลม ร้อนร้อนขนาดมีเมฆนะ เนาะ ไทยล่วงตั้งจ้ะมันจับโทรศัพท์ง่ายเนาะ ช่วงนี้ดอกไม้ก็ไม่ค่อยมีนอกจากดอกกุหลาบจ้ะ ผลไม้ กำลังเป็นลูกเนาะดอกผลไม้มันก็ ร่วงหมดผลไม้เป็นดอก เอ่อตอนฤดูใบไม้ผลิเนาะ หน้าร้อนมันก็เริ่มจะใหญ่กันจ้ะ ว้าดูรถจอดดูคือจะร้อนเนาะแดดส่อง สะท้อนแสงดู บ้านหลังเนี่ย ฉันส่งมาตั้งสามปีแล้วหลังนี้ฉันไม่ให้เขา <laughs> พอฉันเห็น ฉันเห็นไปรษณีย์ มาส่ง ก็เลยว่าเออ ส่งไม่ดีเดี๋ยวเขาว่าจ้ะ <laughs> ขยดขยด ฉันเห็นไปรษณีย์มาส่งฉันเลยว่าเอ้าฉันไม่เคยส่งเลยบ้านหลังนี้ว่ะ ใครจะไปรู้เนาะมาแอบอยู่ตรงที่จอดรถเนาะ โอ้โหดูแดดส่องรถดู บ้านไหนเขาไม่เอาเราก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้าไปใส่แล้วเขาจะ ว่าเราบางทีเขาก็โทรไปบริษัทบอกว่า ฉันบอกไม่เอาไม่เอาทำไมส่งให้ฉันเนาะ บางหลังน่ะวิ่งตาม บอกเลยนะว่าถ้าเธอยังส่งให้ฉันอยู่อีกนะ ฉันจะ ไปศาลเลยแหละ ไปหาทนายฉันจะไปหาทนาย <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้โอลีได้ตังค์หายโล เขาให้ประจำคนเฒ่า หลังนู่นก็ให้เนาะ หลังนู่นให้เข้าที่แล้วให้สิบยูโร ก็ถามเอาน้ำไหม เอาดื่มอะไรไหมก็ถามอยู่ <laughs> หน้าร้อนก็หน้าหิมะนี่ก็ เสียคนละอย่างเนาะ <laughs> หน้าร้อนก็ร้อน หน้าหิมะก็ เข็นลำบาก ฮัลโหล ไซตุง โอ้นี่ดอกไม้เขาสวยแล้ว ปลูกดอกไม้ใหม่ สองหลังนั่นบ้านใหม่ไม่เอา อึ๊บ <laughs> ขึ้นไม่ไหว มือเดียว โอ้ดอกไม้เขาสวยแท้ นี่อีกสีหนึ่ง ต้นหนึ่งมันมีหลายสีเนาะ เดี๋ยวโอลิฟบนจ้ะ ส่งก่อน มีบ้านหลังนี่แหละให้ตังโอลิ ชอบทำให้ดื่มน้ำดื่มอะไรเนี่ยให้ขนมให้ช็อกโกแลตบ่อยจ้ะ เดี๋ยว หยุดก่อนร้อนจ้ะ โอเคพี่น้อง ไปแล้วร้อนหลายเมื่อกี้หยุดเหนื่อยลูกก็บ่นว่าช้า ส่งต่อกัน ให้ลูกเดินไปก่อนเพราะว่าโอลีน่ะลูกฉันต้องไปทำงานต่อเนาะฉันก็เลยให้เขาเดินไปก่อนเพราะเขาเดินเร็วฉันเดินช้าเนาะเพราะมันร้อนด้วยจ้ะ เก็บเสร็จแล้วฉันเนี่ยเหลือสามหลังโอลีแล้วห้าหลัง <laughs> ส่งคนละถนน ดอกไม้เขาสวยเนาะ ว่า งามงาม ไป ขอบคุณหลายๆจ้ะมา ส่งเพื่อนๆกันเนาะจ้ะเนาะ ดีว่าลูกช่วยนี่นี่หลังนี่ขึ้นไปสูงสูงเนี่ย <laughs> หลังนี่ขึ้นไปอย่างสูงว่ะ บอกเขาว่าเราเหนื่อยเขาก็รู้อยู่ดอกลูกเขาก็บางทีเขาเหนื่อยเขาอารมณ์เสีย เขาเหนื่อยเขาหน่ะแบบเขาทำอะไรต่ออะไรหลายอย่างอะเนาะช่วยทั้งพ่อทั้งแม่เขาก็เหนื่อยเขาเขาก็เลยเหนื่อยเขาก็พูดไม่เพราะมั้งแต่ฉันก็ช่วยเขาส่งหนังสือพิมพ์โอ้ยลาเวนเดอร์ดูว่า ทั้งผึ้งทั้ง ทั้งผึ้งทั้งแมงผีเสื้อดู <laughs> โอ้ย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  อย่าตอดนะ ดู <laughs> ตัวอย่างใหญ่หนูแมงผีเสื้อ ไปละจ้ะขอบคุณหลายๆจะมา เดินด้วยกันเนาะจ้ะน้องส่งหนังสือพิมพ์ สวัสดีจ้า